สวัสดีครับอยู่กับนายเท่คือทันทุ่มได Channel ครับ YouTube ที่เกี่ยวกับจักรการเกษตรนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ครับ รอกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับเรื่องราว เอ่อ ชวนขนลุก เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเปลี่ยนนี่ครับ สายพานตัวเดิน โอ้ปล่อยอีกแล้วพี่น้อง แห้งหมดแห้งพอครับ สายพานตัวหนวด แตกอีกแล้วพี่น้อง แต่เบอร์ไม่ยาว อันนี้ไปซื้อมาแล้วครับเป็น สายพานตัวเดิน ดี ซี หนึ่งร้อยห้า มาเบิ่งครับมันสีใส่กันได้บ่เขาจัดให้มาแนวนี้ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อเส้น ของคูโบต้าครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับ วิธีถอดกะนี่นะครับน็อตสองตัว คลายออกครับถอดออกเลยสปริงออกเลยครับ แล้วก็ดันลูกลูกแตะขึ้น บ่ยากครับแต่ว่า สิไปยาก กะพูดแล้วครับตัว ตัวหนวดครับผม เพราะว่าสิได้รื้อสองอย่าง ครับตัวนั้นที่สิบ่ได้เปลี่ยนเนาะ คลิปนี้ก็มาเปลี่ยนตัวเดินก่อนครับพี่น้องมีงานเกี่ยวครับมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ตัวนี้ลง นี่แหละครับรถอุ่มขนาดปั๊มแห้งนะครับ ปั๊มแห้ง ปั๊มเบานะครับถ้าเป็นเจ็ดสิบเนี่ยอู้หนักตึบเลยครับ ผมขอเต็มเต็มเนี่ย เนี่ยครับอาการอาการสายพานที่ ฟันหลุดหรือว่าฟันแตกออกมันจะ สั่นนะครับ ไอ้พวกชุดหมองนางก้นครับนี่มันสีสั่นพี่น้อง รถตีสีบนเองปกติครับ รถสีเป็นสั้นๆ ว่าสายพานมัน สะบัดเนาะ จับกลางๆนะครับ ข้าวนาปังครับวันนี้ หวังละสามสี่ไร่ครับ เดี๋ยวสิได้สิบไร่นี่ใหญ่รถหยุด สองสามหม่อง ครับเขียดผมกับประมาณนี้ครับ เขาเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดพอได้กินครับผมเป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้ากะ บุละงาน งานสองงานนะครับบ่บ่ไรดอกเรื่องเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวมันสิได้เข้ากันครับ นกบ่ค่อยกิน ถอดออกเลยครับ สิได้เฮ็ดง่าย น้ำมันเกียร์ยังไม่ได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนแต่ไฮดรอลิก เดี๋ยวบางๆสิพาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ นี่ก็หลุดแล้วครับ ครับรถใหม่ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ สามร้อยกว่าชั่วโมงครับเรียบร้อย <laughs> เสียเงินครับปวดหัว เดือนละพันกว่าบาท โอ้ เดี๋ยวขึ้นได้เลยบ่ได้พี่น้อง คิวยัง ดีดีแล้วให้ครับ แล้วให้แล้วก็ขึ้นได้เลยได้ เปลี่ยนอันใหม่เลยครับ ดูลายเส้นครับ ลายเส้น ของแท้ศูนย์เพิ่นว่า มาติดตามมึงครับ สิได้จักไหลมุมปีบ่ แล้วนะครับนี่เบอร์ครับเบอร์ครับเกิน สายพานขับเคลื่อน ร้อยห้าเก้าเก้าสาม ร้อยห้า ต้อง ตัวนี้ต้องแก้ขึ้นครับ เดี๋ยวผมลงเก็บสองมือแล้วครับพี่น้อง เก็บมือเดียวพอได้ครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ อ่าก่อนเราสิเอาใส่รองหลังเนาะ กะเอาของเข้าไปข้างในก่อนครับเนี่ยของเข้าไป อ่าหลังโมเลตัวนี้ แล้วก็มาใส่ร่องในของ หน้าหน้าเครื่องมัน เราจึงใส่ตัวนี้เข้าไปครับบัดนี้ มันก็สิง่ายกว่ากันครับ ประมาณนี้ ส่วนเส้นนอกก็ใส่ปกติครับตัวนี้ใส่ง่าย ของเข้าไปเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ ใส่กลับคืนครับบัดนี้ ตามด้วยแหวนครับ ผมว่ามัน มันส่งอ่าเปลืองกว่าเจ็ดสิบพุทธครับสายพาน หรือว่ามันเป็นรถปีเก่าครับคันนี้มันรถรถปีเก่า แต่เป็นรถใหม่อยู่มันหัดรถปีเก่าครับ ตัวนี้เขาเติมเอาระดับสปริงก่อน ประมาณสามมิลครับความห่าง ความห่างจากช่องสปริงครับนี่ เอาประมาณสามมิล ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตึงก่อนเรื่อยๆครับเพราะมันเป็นสายพานใหม่ ตึงมือครับผม เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามครับผม รีรับชมนะครับสวัสดีครับผม